อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คลิป การสอนวิชาสังคมนะครับ สังคมน่ารู้ครูกัน บทเรียนที่หนึ่งคลิปสุดท้ายนะครับ คลิปที่สามทับสาม ถ้านักเรียนกำลังเปิดคลิปนี้อยู่แสดงว่า นักเรียนส่งการบ้านในคลิปที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ใครยังไม่ส่งการบ้านยังไม่ต้องเปิดดูนะครับ ไปทำให้เสร็จก่อน ไปส่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่าครูบอกไปแล้วว่า ตอนท้ายคลิปที่สองทับสามครูบอกแล้วว่า ถ้าเกิดใครดูคลิปจบแล้ว รู้สึกสมองล้ามากไม่ไหวนะครับ พักไปก่อนได้หนึ่งวันแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าโอ้ยังไหวนะครับ เรียนต่อเนื่องรวดเดียวกันได้เลยสามคลิปก็แล้วแต่นักเรียนนะครับผม เอาละสำหรับคลิปที่สามทับสามนะครับ คลิปสุดท้ายนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับของเนื้อหาเรื่องเศรษฐกิจชุมชนนะอ่ะเดี๋ยวมา ย้อนทบทวนกันอีกทีนะครับว่าคลิปที่แล้วนะครับ ตอนที่สองทับสามเนี่ยครูสอนอะไรไปบ้าง อ่า จากที่ครู ถามคำถามนะครับ คราวที่แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหมายของกิจกรรมทางเศรษฐกิจของชุมชน นะครับ แล้วก็ เรื่อง อ่าประเภทของอาชีพแล้วก็สินค้าต่างๆนะครับ ทวนอีกทีนะกิจกรรมทางเศรษฐกิจของชุมชนก็คือ อการ อะไรนะครับ การกินการอยู่การแลกเปลี่ยนการผลิตการซื้อการขายนะครับ โดยจะมีคำที่นักเรียนต้องเข้าใจความหมายนะ ก็คือคำว่า ผลิตผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับ ผู้ผลิตก็คือใครครับ ผู้ที่ ผลิตสินค้าต่างๆ แล้วก็จะเป็นการเพาะปลูกก็ใช่นะครับ เป็นช่างก็ถูกต้องนะ ส่วนผู้บริโภคก็คือ พวกที่พวกเรานี่เองนะครับ ที่ซื้อของต่างๆ มากินมาใช้นะครับ เราเรียกว่าผู้บริโภคนั่นเองนะ อ่า อาชีพนะครับ อาชีพแล้วก็ประเภทของสินค้าจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม คือเกษตรกรรม พาณิชยกรรม หัตถกรรม แล้วก็บริการนะ เกษตรกรรมก็คือปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ป่าไม้ประมงนะครับ พาณิชยกรรมก็คือค้าขาย หัตถกรรมก็คืองานฝีมือ แล้วก็บริการคืออาชีพที่อำนวยความสะดวกให้คนอื่นๆ เช่นคนขับรถ ช่างตัดผมนะครับ พยาบาล ครู พนักงานเสิร์ฟต่างๆเหล่านี้นะครับ เอาล่ะทีนี้เนื้อหาต่อไปนะครับที่จะขึ้นในบทในช่วงท้ายของบทนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพึ่งพาอาศัยกัน ทางเศรษฐกิจในชุมชนนะอ้าว ใน บทที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วครู สอนครูอธิบายให้เห็นแล้วว่า หน่วยทางเศรษฐกิจเนี่ยในในชุมชนนะมันมีใครบ้าง มันก็ต้องมีผู้บริโภค มีผู้ผลิตใช่ไหมครับ แต่ถ้าดูในแง่ของประเภทของอาชีพมันก็จะมี อาชีพประเภทเกษตรกรรม ประเภทพาณิชยกรรม ประเภทหัตถกรรมแล้วก็ประเภทบริการ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้แต่ละประเภทเนี่ย มันมามีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ นะครับแต่ละอย่างมันมีความจำเป็น ต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันนะอ่าการพึ่งพาอาศัยกันนะครับทางเศรษฐกิจในชุมชน จะมองได้สองระดับนะครับระดับแรกก็จะมองที่ ความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้ซื้อและผู้ขายอันนี้มองง่ายๆใกล้ๆตัวก่อนนะครับแล้วในระดับที่กว้างขึ้นก็จะเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างนะครับผู้ผลิตผู้บริโภคแล้วก็ธนาคารอันนี้จะกว้างขึ้นไปอีกนะอ่ะเดี๋ยวมาดู ในระดับแรกก่อนนะครับว่า ผู้ซื้อและผู้ขายมีความสัมพันธ์กันอย่างไร โอเคนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายอันนี้ไม่น่าจะยากนะครับ ผู้ซื้อก็คือลูกค้าใช่ไหมมีเงินอยากได้สินค้ามีความต้องการสินค้าก็ไปซื้อ ผู้ขายมีสินค้า แต่ว่า ไม่มีเงินอยากได้เงินก็เอาสินค้ามาขายนะครับก็แลกเปลี่ยนกันทำให้ผู้ซื้อได้ของแล้วก็ผู้ขายได้เงินนะครับมันมีความจำเป็นต้องมีผู้ซื้อและผู้ขายเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนแต่ละคนไม่สามารถผลิตของเองได้ทุกอย่างเหมือนที่ครูเคยยกตัวอย่างไว้ใช่ไหมสมมติ นักเรียน อยากอยากกินส้ม นักเรียนจะสามารถไปปลูกส้มเองได้หรือเปล่านะครับนักเรียนอยากจะกินไข่ไข่เจียวนักเรียนต้องไปเลี้ยงไก่เองไปไปเก็บไข่เองไหม ใช่ไหมครับมันไม่ได้จะหาง่ายขนาดนั้นนะแต่ถ้านักเรียนมีเงิน แล้วก็มีคนเอาของพวกนี้มาเตรียมขายไว้แล้วก็ไปเกิดไปแลกเปลี่ยนซื้อขายกันมันก็จบนะครับมันทำให้เกิดการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนกันขึ้นซึ่ง คนคนหนึ่งนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวหรือเป็นผู้ขายอย่างเดียวเราสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างใช่ไหมบางคนขายอาจจะขายพวกอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่าเวลาเขาจะซื้อเขาอาจจะไปซื้อ ของกินซื้อผักผลไม้ก็ได้ใช่ไหมครับคนคนหนึ่งเป็นได้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ อ่าทีนี้ เมื่ออยู่ในชุมชนเนี่ย การเป็นผู้ซื้อและผู้ขายนะครับควรจะ นึกถึงอะไรบ้างตระหนักถึงอะไรบ้างนะครับมาดูในฝั่งผู้ซื้อก่อน ผู้ขายก่อนนะครับ ถ้าหากว่าอยากให้การขายนะครับในชุมชนเนี่ยมีความยั่งยืนนะ ผู้ขายก็จะต้องขายสินค้าที่เป็นยังไงครับ มีคุณภาพนะไม่เอาเปรียบผู้ซื้อนะครับเพราะถ้าเกิดว่าผู้ขายขายสินค้าไม่ดีเอาของไม่ดีมาหลอกขายเนี่ย พออยู่ไปนานๆลูกค้าก็จะ จับได้ว่าโอ้โหร้านนี้ ของไม่ดีเลยไม่คุ้มราคาเลย ผ่านไปเขาจะมาซื้ออีกไหมก็จะไม่ซื้อใช่ไหมครับก็จะไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ก็จะเจ๊งนะครับในชุมชนนะ ในขณะเดียวกันฝั่งผู้ซื้อนะก็ต้อง เห็นใจผู้ขายนะครับ ว่าราคาของเนี่ยที่ตั้งมันเนี่ยมันคุ้มราคาหรือเปล่าไม่ไปกดราคานะครับ อันนี้ซื้ออาจจะซื้อในฐานะ ที่ซื้อไปเอาไปทำประโยชน์ต่อเช่น สมมุติเป็น เจ้าของโรงงานผู้ซื้อนี่คือเจ้าของโรงงานผลิตผลไม้กระป๋องนะครับแล้วไปซื้อผลไม้จากชาวสวน แล้วไปกดราคาเขาอ่าพอกดราคาไปเสร็จ ชาวสวน ขาดรายได้ ชาวสวนก็เจ๊งพอชาวสวนเจ๊งไม่มีใครทำสวนนะในชุมชนเพราะโดนกดราคา ก็ไม่สามารถหาผลไม้มาทำผลไม้กระป๋องได้ โรงงานก็ได้รับผลกระทบไปด้วยอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับดังนั้นเมื่ออยู่ในระดับชุมชนนะ ผู้ขายกับผู้ซื้อก็ต้อง มองให้เห็นว่า ระดับราคาที่มันสมเหตุสมผลนะครับสินค้าที่มีคุณภาพเนี่ย ระดับไหนที่ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับผู้ขายก็ให้ของที่มีคุณภาพผู้ซื้อก็ให้เงินที่ราคาที่สมเหตุสมผลกับราคาของผู้ขายเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วยกันได้นะครับไม่มีใครเอาเปรียบใครไม่มีใครได้รับความเสียหายเพราะถ้าเกิดคนใดคนหนึ่ง ได้รับผลกระทบแล้วได้รับความเสียหายอีกคนก็ได้รับผลกระทบด้วยใช่ไหมครับถ้าเกิดผู้ขาย รายได้ไม่พอ ผู้ขายเจ๊งผู้ซื้อก็ไม่รู้จะซื้อใคร ในขณะเดียวกันถ้าผู้ซื้อโดน สินค้าไม่มีคุณภาพเข้าไป มากๆ ผู้ซื้อได้รับผลกระทบก็จะไม่มาซื้อผู้ขายผู้ขายก็ไม่มีรายได้ผู้ขายก็เจ๊งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในระดับชุมชนเนี่ย เมื่อผู้ซื้อผู้ขายเป็นคนที่อยู่ในในระดับใกล้ๆกัน เราจะต้องรักษามาตรฐานคุณภาพเพราะว่าเราหนีกันไม่พ้นนะครับมันจะวนเวียนกันอยู่ตรงนี้นะ ต่อไปครับ ความสัมพันธ์ในระดับที่สูงขึ้น อ่ะ ตั้งสติให้ดีนะสไลด์นี้สำคัญมากเนื้อหาค่อนข้างจะยากนะครับค่อนข้างจะลึกนิดนึง คำสำคัญครูขออธิบายซ้ำอีกรอบนะครับ เผื่อจะลืม คำแรกคำว่าผู้ผลิต ผู้ผลิตก็คือ ผู้ที่มีหน้าที่ผลิตนะครับสิ่งต่างๆนะในระบบเศรษฐกิจเช่น ผลิตชาวนาก็ผลิตข้าวใช่ไหมครับชาวสวนก็ผลิตผักผลิตผลไม้ ผู้เลี้ยงไก่ก็ผลิตไข่ไก่ออกมานะครับช่างก็ผลิต งานจักสานปั้นหม้อ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนผู้บริโภคก็คือคนที่เอาสินค้าเนี่ยไปใช้มีความต้องการเอาสินค้าเหล่านี้ไปใช้นะครับคนทั่วๆไป ซื้อข้าวไปกิน ซื้อ กระเป๋าจักสานมาใช้สอยอย่างนี้นะครับเป็นต้น อ้าวแต่ว่า ในระบบเศรษฐกิจมีอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ ขาดไม่ได้เลยถ้าอยากให้การซื้อขายนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นก็คือธนาคารนะครับ ธนาคารเนี่ยครูคงไม่ต้องอธิบายแล้วว่า คืออะไรนักเรียนคงรู้จักแต่ว่าเดี๋ยวครูจะชี้ให้เห็นว่าในระบบเศรษฐกิจเนี่ยธนาคารมีความสัมพันธ์ความสำคัญอย่างไรนะครับเดี๋ยวดูไปทีละอย่างนะครับ เอาละ เดี๋ยวครูจะให้ดูว่าสามอย่างนี้นะครับมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เริ่มจากนะครับคู่แรก ผู้ผลิตกับผู้บริโภคนักเรียนสังเกตลูกศรในสไลด์นะครับหัวลูกศรชี้ไปทางผู้บริโภคเห็นไหม มันลากจากผู้ผลิตไปผู้บริโภคความหมายก็คือ ในลูกศรเนี้ย ผู้ผลิต เอาอะไรให้ผู้บริโภคนะครับ อ่ะ ผู้ผลิตให้อะไรกับผู้บริโภคครับผู้ผลิตผลิตข้าวผลิต สินค้าต่างๆใช่ไหมครับโอเคดังนั้นการกระทำที่เกิดขึ้นโดยผู้ผลิตกระทำกับผู้บริโภคก็คือขายสินค้า ผู้ผลิตขายสินค้าให้ผู้บริโภคอันนี้คือความสัมพันธ์นะครับที่ผู้ผลิตทำให้กับผู้บริโภคต่อไป แล้วผู้บริโภคทำอะไรกับผู้ผลิตครับเห็นไหมลูกศรย้อนกลับมา ผู้บริโภคก็ ซื้อของดังนั้นผู้บริโภคก็จะ ทำให้ผู้ผลิตมีรายได้ใช่ไหมครับส่งรายได้กลับไปให้ผู้ผลิตอ่า ผู้ผลิตเอาสินค้าให้ผู้บริโภคผู้บริโภคก็เอาเงินให้ผู้ผลิตแลกเปลี่ยนกัน ได้ประโยชน์กันใช่ไหมเอาเป็นการแลกเปลี่ยนคนนึงเอาของไปแลกเพื่อเอาเงินอีกคนนึงเอาเงินไปแลกเพื่อให้ได้ของนะครับ ต่อไปครับ อ่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตกับธนาคาร ธนาคาร เอาอะไรให้ผู้ผลิตครับ สมมุตินักเรียนอยากเป็นผู้ผลิตนะอยากจะ ทำสวนแต่ว่านักเรียนไม่มีเงินทุน พอจะไปจ้างคนจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อเครื่องสูบน้ำซื้อเครื่องรถไถอะไรต่างๆเนี่ยนักเรียนจะทำยังไงครับ ก็ต้องไป กู้เงินใช่ไหมกู้เงินจากธนาคารเพื่อมา ลงทุนในสวนมาทำสวนมาซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ดังนั้นสิ่งที่ธนาคารนะครับให้กับผู้ผลิตก็คือเงินกู้นั่นเองอ้าวแต่เขาให้มาเนี่ยเขาให้เปล่าๆหรือเปล่า ก็คงไม่ให้เปล่าๆใช่ไหมครับธนาคารก็ต้องการผลประโยชน์แลกเปลี่ยนดังนั้น สิ่งที่ธนาคารได้กลับจากผู้ผลิตก็คือ นอกจากผู้ผลิตจะทยอยคืนเงินต้นแล้วก็จะต้องให้ สิ่งที่เรียกว่า ดอกเบี้ยด้วยนะครับ ให้ดอกเบี้ยด้วยเช่น อ่ะสมมติผู้ผลิต กู้เงินธนาคาร หนึ่งแสนบาท เวลาคืนธนาคารบอกคิดดอกเบี้ย ร้อยละยี่สิบ แสดงว่า ผู้ผลิตต้องคืนเงินให้ธนาคารนะครับพอมีรายได้ต้องคืนเงินให้ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเห็นไหมธนาคารให้เขายืมไปแสนหนึ่งพอเขาเอาไปใช้มีเงินกลับมาคืนธนาคารได้คืนมาหนึ่งแสนสองหมื่นอันนี้คือเรื่องการให้เงินกู้ใช่ไหมครับอ่าทีนี้มาดูที่ผู้บริโภคกับธนาคารมีความสัมพันธ์กันอย่างไร นะครับ ผู้บริโภคอาจจะ อันนี้ครูยังไม่พูดถึงการที่ผู้บริโภคกู้เงินจากธนาคารไปใช้ส่วนตัวนะครับเอาแค่ในระบบเศรษฐกิจนะ ผู้บริโภค ให้อะไรธนาคารครับ ให้เงินฝากอ่า ให้เงินฝากทำไมต้องเงินฝาก เพราะว่าธนาคารเสนอว่าถ้าฝากเงินสมมตินักเรียนเอาเงินไปฝากที่ธนาคารออมสินธนาคารออมสินก็จะ ให้ดอกเบี้ยกลับไปที่คนฝากเงินนั่นเองเห็นไหมนะครับเออแล้วทำไมธนาคารเขาต้อง ต้องรับฝากเงินล่ะแล้วต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ผู้บริโภคครับเพื่ออะไร คิดสิ ก็เพราะว่าเขาก็จะเอาเงินที่เราฝากเขาเนี่ยเพื่อเอาไปให้ผู้ผลิตกู้ต่อเห็นไหม ผู้บริโภคเอาเงินมาฝากธนาคาร แล้วธนาคารก็เอาเงินไปให้ผู้ผลิตกู้ และผู้ผลิตก็จ่ายดอกเบี้ยธนาคารธนาคารก็เอาดอกเบี้ยให้ผู้บริโภคนะซึ่งถ้าธนาคารอยากได้กำไรธนาคารก็ต้องตั้งดอกเบี้ย ที่ให้ที่เก็บจากผู้ผลิตให้มากกว่าดอกเบี้ยที่ให้จ่ายผู้บริโภคใช่ไหมครับ ลองสังเกตดู คำว่าดอกเบี้ย ฝั่งที่ผู้ผลิตให้ธนาคาร ครูใช้คำว่าดอกเบี้ยเงินกู้ แต่ ดอกเบี้ยฝั่งที่ธนาคารจ่ายให้ผู้บริโภค ครูใช้คำว่าดอกเบี้ยเงินฝาก เพราะ มันเป็นดอกเบี้ยคนละประเภทใช่ไหม ดอกเบี้ยเงินกู้คือดอกเบี้ยที่ ผู้ผลิตเนี่ยเขากู้เงินจากธนาคารแล้วเขาจ่ายให้ธนาคาร แต่ดอกเบี้ยเงินฝากเป็นดอกเบี้ยที่ ธนาคารตอบแทนให้กับผู้บริโภคที่เอาเงินมาฝากธนาคารนะครับคือถ้ามองอีกมุมก็คือธนาคารน่ะมากู้เงินลูกค้ามากู้เงินคนที่ฝากคล้ายๆกันแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยให้คนฝากนั่นเองนะ กู้เงินมาแล้วก็เอาไปให้กู้ต่อประมาณนี้นะครับ อ่าลองดูอีกดีภาพนี้ภาพนี้คือภาพที่สรุปนะครับเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะว่า ผู้ผลิตผู้บริโภคแล้วก็ธนาคารเนี่ย มีความสัมพันธ์กันอย่างไร นะครับในเศรษฐกิจชุมชน อันนี้คือพื้นฐานนะเบื้องต้นจะมีระดับนี้แต่ถ้า ดูให้ลึกขึ้นนะครับมันมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ ผู้บริโภคเนี่ย ไม่ใช่แค่ฝากเงินอย่างเดียวไง บางทีผู้บริโภคก็กู้เงินด้วยครับกู้เงินเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายใช่ไหมแล้วพอมีเงินมาก็เอามาคืนแล้วก็คราวนี้แหละผู้บริโภคก็จะจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้บ้าง ใช่ไหมผู้บริโภคก็กู้เงินได้ไม่ใช่ฝากเงินได้อย่างเดียวนะครับในขณะเดียวกัน ผู้ผลิต ก็ฝากเงินได้เหมือนกันนะบางทีเขาขายของแล้วเงินเหลือเยอะเขาก็ฝากเงินบ้างเพื่อให้มีดอกเบี้ยเขาอยากได้ดอกเบี้ยเงินฝากใช่ไหมแล้วแต่เจ้าไหน เงินทุนไม่พอ ก็กู้เงินแต่เจ้าไหนเงินเหลือเยอะก็เอาเงินไปฝากเพื่อเอาดอกเบี้ยนะครับอันนี้จะเป็นเป็นส่วนที่เพิ่มเติมมาให้แต่เบื้องต้นเอาควรจะดูภาพนี้ให้เข้าใจแล้วก็จำได้นะ ผู้ผลิต ให้อะไรผู้บริโภค แล้วผู้บริโภค ให้อะไรกลับมาเป็นผลแลกเปลี่ยนกลับมาเป็นผลตอบแทนกับผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตกับธนาคารแลกเปลี่ยนอะไรกันธนาคารกับผู้บริโภคแลกเปลี่ยนอะไรกันนะควรจะตอบได้นะครับจะเป็นแบบทดสอบของครู อ่ะ ต่อไป เอางี้ ก่อนจะไปสไลด์ต่อไปนะครับครูแนะนำให้นักเรียนกด stop ไว้นะแล้วลอกภาพนี้ลงในสมุดส่วนตัวลอกลงไปเนี่ยเป็นเป็นแผนผังนะครับว่าเป็นแผนผังเขียนลูกศรอะไรให้เรียบร้อยเพราะมันเป็นภาพที่สรุปสรุปเนื้อหาแล้วว่าเศรษฐกิจของชุมชนเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันเนี่ยมีกิจกรรมกันแบบนี้นั่นเองนะ ถ้าจดแล้วนะครับก็ ไปสไลด์ต่อไปนะ อ่ะเดี๋ยวครูจะให้ดูนะครับโฆษณาเพลงอันนี้เป็นเพลง สมัยครูเด็กๆนะครับเห็นในโฆษณาเป็นโฆษณาของธนาคารกรุงไทยนะ เป็นโฆษณาเนี่ยจะให้นักเรียนเห็นว่าอ๋อ เวลามีเงินเข้าไปในชุมชนเนี่ยเงินทำไมมันถึงต้องมีมีคนที่เริ่มมีเงินก้อนใหญ่ๆแล้วเอาไปจ่ายให้คนนี้อ่าแล้วคนนี้ต้องไปจ่ายคนนั้นคนนั้นต่อนะครับทำไมถึงจำเป็นต้องมีการซื้อขายเยอะๆมีการจับจ่ายใช้สอยเยอะๆมันจะเกิดประโยชน์อย่างไรนะครับเดี๋ยวจะดูกัน
ขอบคุณครับที่ใช้บริการ
เงินกำลังจะหมุนไป กำลังจะหมุนไป ให้ชุมชน
ด้วยเงินก้อนนี้อ่ะผมจะมีโรงงานใหม่
ยาวทั้งใหญ่
ทันสมัยสร้างรายได้ให้หลายหลายคน อ่ะเสร็จแล้วนะจ่ายค่ารับเหมา เรารับเงินมา ไม่รอช้ารีบจ่ายค่าวัสดุทันใด
เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปให้ชุมชน
ได้เงินแล้วจะขอแจวเราไปเที่ยวคาเฟ่สักครู่
จูครูเอามานี่แน่ แม่จะเปิดสวนอาหาร กิจการดีมีเงินจ่ายให้คนงาน
ประทานโทษครับ ผมมารับค่าส่งผักปลา
เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปให้ชุมชน
ด้วยเงินก้อนนี้ผมจึงมีรถคันใหม่ แถมเหลือจ่ายให้ป้าทองเจ้าทองสูงอุอุอุอ้วน
ได้เงินมาไม่รอช้าพาลูกไปแล้วไปงวน ชำระด่วนที่เซ็นไว้
แม่หนูอยากได้ปลากระป๋อง
เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปให้ชุมชน เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไป
ถ้าเงินทุนหมุนเวียนในชุมชนเศรษฐกิจไทยก็จะพลิกฟื้นอีกครั้ง
ให้ชุมชน
ธนาคารกรุงไทย คู่เศรษฐกิจไทยใกล้ชิดชุมชน
อ่ะ ก็ ดูโฆษณาจบแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนจะจบคลิปนะครับ เข้ามาสู่แบบทดสอบท้ายบทเรียน อีกแล้ว <laughs> นะครับ เหมือนเดิมนะครูให้ใช้ในสมุดละกันนะครับ ไม่แจกไปงานไปนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะ จะจะยับจะหาย แล้วครูคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่า เดือนหน้าเราจะกลับมาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิป สุดท้ายแล้ว ของ ของการเรียนการสอนช่วง ช่วงที่ต้องเรียนผ่านระบบอยู่ที่บ้านนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ แต่ว่าครูคิดว่าอาจจะได้กลับมาเรียนแล้วบทหน้านะ อ่ะเดี๋ยวกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมสุดท้าย การบ้าน การบ้านวันนี้ก็คือ ให้ตอบคำถามในสมุดสังคม มีสองข้อนะ ไม่ต้องไลน์มาถามครูนะว่าเขียนวันที่ไหมใช้ปากกาหรือใช้ดินสอ คิดเองนะครับคือดูความเหมาะสม นะครูก็สอนมาแล้วตั้ง เรียนกับครูมาเป็นเทอมแล้วอยู่ตั้งป สี่แล้วเทอมสองแล้ว เรื่องนั้นไม่น่าถามนะ ไม่ต้องไลน์มานะครับใช้ปากกาดินสอตัวเต็มตัวครึ่งเว้นบรรทัดหรือเปล่าเขียนวันที่ไหมดูความเหมาะสมเองนะตอบคำถามมาครับให้เรียบร้อย เขียนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอบให้ตรงประเด็นนะ คำถามข้อหนึ่งถามว่า จงอธิบายว่าผู้ผลิตผู้บริโภคและธนาคารมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับความสัมพันธ์กันอย่างไรอันนี้ครูไม่ได้บอกให้เขียนแผนผังนะครูให้อธิบายนะครับนักเรียนต้องใช้ข้อความ บรรยายนะเขียนบรรยายไปเลยทีละขั้นทีละขั้น ว่าว่าคนนี้กับคนนี้ให้อะไรกันคนนี้ให้คนนี้แลกอะไรกันนะครับ ถ้าเขียนมาได้แค่ สองบรรทัดเนี่ยครูว่าผิดแน่นอนนะค่อนข้างจะผิดเพราะว่า มันละเอียดนะครับมันมีรายละเอียดเยอะ ถ้าใครเขียนมาได้แค่สองบรรทัดลองพิจารณาใหม่นะ นะครับเดี๋ยวครูจะตีกลับไปให้กลับไปทำใหม่นะ อ่ะข้อต่อไปครับ ข้อสอง อ้าวอันนี้ยาวหน่อยนะครับ สถานการณ์สมมุตินะให้นักเรียนสมมุติว่า ถ้าบ้านนักเรียนอยู่ติดกับสถานที่ดังต่อไปนี้ นักเรียนจะประกอบอาชีพอะไร เพราะอะไรนะครับคำถามมันมีสองคำถามย่อยนะครับมีสองประเด็น ก็คือประเด็นแรกถามว่าประกอบอาชีพอะไรและประเด็นที่สองก็คือถามเหตุผลว่าเพราะอะไรนะครับดังนั้นเวลาตอบให้ตอบรูปแบบนี้นะ อ่า ครูกำหนดมาให้นะครับมีสามสถานที่ บ้านนักเรียนเนี่ยคือติดทะเลติดถนนใหญ่ติดภูเขา นักเรียนต้องตอบทั้งหมดนะครูไม่ได้ให้เลือกอันใดอันหนึ่งนะครับบังคับเลยต้องตอบทั้งสามอย่าง อย่าเข้าใจผิดเดี๋ยวมีคนลักไก่ ให้เขียนมาตามฟอร์มนี้เลยนะ บรรทัดแรกเขียนมาเลยอยู่ติดทะเลนักเรียนจะประกอบอาชีพ จุดๆๆเนี่ยก็คือให้นักเรียนคิดเองจะประกอบอาชีพอะไรเพราะใส่เหตุผลมาครับครูอยากทราบเหตุผลทำไมถึงประกอบอาชีพนี้ อยู่ติดทะเลอยากขายส้มตำเพราะอ๋อจะได้ เอาปลาหมึกมาใส่ส้มตำได้เออก็ไม่ว่านะครับ ต่อไปขึ้นบรรทัดใหม่นะครับพอขึ้นประเด็นใหม่นักเรียนต้องขึ้นบรรทัดใหม่มันจะได้ไม่ติดกัน นะ อยู่ติดถนนใหญ่ ประกอบอาชีพ จุดๆๆเพราะ จุดๆๆอ่าจะประกอบอาชีพอะไรก็เขียนมาแล้วก็สุดท้ายนะครับอยู่ติดภูเขาจะประกอบอาชีพอะไรเพราะอะไรก็เขียนมานะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ตอบทั้งสามอย่างนะครับอยู่ติดทะเลถนนใหญ่และภูเขาไม่ได้ให้เลือกอันใดอันหนึ่งนะ เดี๋ยวจะโดนตีกลับไปนะครับถ้ามาฟังคำชี้แจงครูให้ดี นะครับผม อ่ะ ก็สำหรับเนื้อหานะครับคลิป ที่ สามทับสาม นะครับบทเรียนที่หนึ่งก็จบเพียงเท่านี้ นะ ถ้านักเรียนดูคลิปนะครับต้นคลิปจะสังเกตว่า คลิปวิชาสังคมนะครับครูจะเอาพุทธสุภาษิตมาใส่ไว้ด้วยเพราะครูกลัวว่านักเรียนจะลืมนะ อย่าลืมนะครับ เป็นไปได้ก็ท่องไปเลยทุกวันทุกวันบางทีไม่ได้ท่องเดือนหนึ่งก็ลืมแล้วนะครับหกภาษิตนะครูเอาสามภาษิตแรกไว้ต้นคลิปแล้วก็ สามภาษิตสุดท้ายเอาไว้หลังคลิปนะจริงๆพวกเราก็เคยจำได้อยู่แล้วนะครับแค่มาทวนหน่อยท่องทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเพราะเทอมนี้แม้ว่าการสอบนักธรรมอาจจะเลื่อนไปหรือยกเลิกไปแต่ว่า ถ้านักเรียนขึ้นป ห้า นะครับอาจจะได้กลับมาสอบอีกครั้งกระทู้ธรรมนี้ก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับแล้วก็มันเป็นการเตือนสติตัวเองด้วยดังนั้นอย่าลืมนะครับห้ามลืมนะกลับไปทวนเลยใครถ้าลืมแล้วนะครับภาษิตทั้งหกบทท่องให้ได้เดี๋ยวกลับมา เปิดเทอมนะกลับมาเจอกันครูจะแอบทดสอบอีกครั้งหนึ่งครูจะแอบทดสอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม โอเคก็ เช่นเคยนะครับถ้าเกิด คลิปนี้เสียงไม่ชัด ตัวหนังสือเล็กไปหรือว่า อ่านยาก ครูพูดเร็วไปอะไรยังไงนะครับก็แจ้งมาได้ติดขัดตรงไหนนะครับเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นในคลิปต่อไปนะ ครูก็บางทีก็ไม่สะดวกเพราะว่าเวลาจำกัดต้องรีบทำคลิปมันไม่สามารถมา ทำให้มันละเอียดได้ในบางจุดนะครับเดี๋ยวมันจะทำคลิปสอนไม่ทันก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ